วันนี้นะคะเราก็เลยมาตามคำสัญญาที่เออมีคนที่เขาเรียกว่าครบรอบอุ้ยครบรอบเท่าไหร่นะ
ห้าสิบห้าสิบ
ห้าสิบบอกได้คนพูดว่าเฮ้ยมีเคทำยังไงมีเคล็ดลับอะไรที่ทำให้หน้าเด็กแบบนี้
แปะยาชาสองชั่วโมงจิ้ม
เออ
สิบนาทีแค่ถามว่าเจ็บไหม ไม่ชอบโกหกเจ็บเจ็บ
พี่หมอพาสวย วันนี้นะคะเราก็เลยมาตามคำสัญญาที่เออมีคนที่เขาเรียกว่าครบรอบอุ้ยครบรอบเท่าไหร่นะ
ห้าสิบห้าสิบ
ห้าสิบบอกได้นี่ให้ดูคนห้าสิบนะคะซึ่งจริงๆอ่ะเรามีนัดกันตั้งแต่แบบโหหลายเดือนก่อนช่วงช่วงเออก่อนหน้าวันเกิดอีกนะจำได้เลยว่าตอนที่เราไปงานอ่ะมีคนพูดว่าเฮ้ยมีเคทำยังไงมีเคล็ดลับอะไรที่ทำให้หน้าเด็กแบบนี้อ่ะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะเราถึงรอบกันสักทีต้นปีฉลองทำอะไรดีอะคะ
ตุลา ไม่รู้เลยทางบ้านว่าไงอ่ะ
นั่นไงนั่นไงเพราะว่าเขาให้เราจัดการตลอดเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะเราคิดว่าเราผ่านงานเข็มแบบมานานไม่ได้แตะมานานเพราะฉะนั้นอะคิดว่าถึงรอบนะจิ้มบงจิ้มโบปรับรูปหน้าเล็กๆน้อยๆให้มันยิ่งเป๊ะเข้าไปอีกครั้งที่แล้วช่างแต่งหน้าคือบอกว่าอยากให้ยกมุมปากซึ่งจะบอกว่ามันโคตรเจ็บ
อืม
กีปาก จัดให้แทบจะแบบหยุดทำตั้งแต่หนึ่งข้าง โอเคค่ะงั้นเดี๋ยววันนี้นะเรามารอดูกันว่าพี่พีเคจะทำอะไรบ้างก็วันนี้นะคะอย่างที่บอกไปเราเช็คหน้าแล้วหน้าค่อนข้างดีอยู่แต่เราห่างเข็มมานานวันนี้ก็เลยจะมาขอจัดการแบบว่าปรับเรียกปรับรูปหน้าให้ maintain ให้เหมือนเดิมให้หล่อกว่าเดิมให้เด็กลงกว่าเดิมตอนนี้คนก็ดูไม่รู้แล้วว่าอายุแบบเท่าไหร่วันนี้เราจะมาเก็บเนี่ยค่ะริ้วรอยแล้วก็ปรับวันนี้จะแอบแบบนี่เราเห็นตรงนี้เราไม่ค่อยชอบหลุมเส้นข้างพี่เพจจะเงียบนิดนึงนะทุกคนเพราะว่ามันจะเจ็บ <laughs> มาเริ่มดีกว่าค่ะ เนี่ยต่อให้อยากให้แบบประมาณสิบหลอดพี่พีเคก็ไม่สู้ไง <laughs> สองพอเสร็จละโบเลย คราวนี้เดี๋ยวโบเลยนะคะยาวเลยก็คือเดี๋ยวทำริ้วรอยแล้วก็ทำกรอบหน้า
ในที่สุดก็เสร็จแล้วนะครับ แค่ถามว่าเจ็บไหม ไม่ชอบโกหกเจ็บเจ็บ ถ้าอยากสวยอยากหล่อทนเจ็บแค่แป๊บเดียว ฟังหมอเขามามาแป๊บเดียวปุ๊บเสร็จแปะยาชาสองชั่วโมงจิ้ม
เออ
สิบนาที
เออใช่แล้วเป็นไงคะครั้งหน้าก็โอเคนะเอาอีกได้ใช่ปะเจ็บแต่ไม่จบนะทุกคนเพราะว่าเราต้องทำไปเรื่อยๆถ้าเราไม่อยากแก่
อืม
เออ
อย่างที่บอกนะครับว่านี่คือหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้พีเคยังยังดูเป็นเด็กได้เหมือนที่ทุกวันนี้ หมอออยนี่เองครับ
ได้ค่ะขอบคุณนะคะแล้วเดี๋ยวเราไปรอดูผลลัพธ์กันนะทุกคน
ขอบคุณครับ